ผมเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน และพร้อมจะช่วยเหลือคนทุกคนอยู่เสมอ
เฮ้ยไหนไม่เอาวะเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยไปไหนวะเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย ไม่เอาเลย ไม่เอาไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงอยากจะทางสู้ดิ มึงเป็นใครเนี่ยเป็นเหี้ยอะไร
แต่บางครั้งเมื่อผมช่วยเหลือคนอื่น
เฮ้ย
คนอื่นก็ไม่เห็นที่จะช่วยเหลือผมบ้างเลย
ที่จริงผมเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน
เฮ้ยพี่นั่นมันเฮี้ยนี่วันนั้นกระทืบผมนี่ว่า
จัดไป แต่บางครั้งผมก็เลือกที่จะช่วยเหลือคนเป็นบางคน
พี่ช่วยผมด้วย
เฮ้ยเป็นใครเนี่ย นายมาช่วยผู้หญิงคนนี้
ข้าจะมาช่วยผู้หญิงคนนี้
จัดการเลย
เฮ้ยหยุดสู้กันได้แล้ว โจรมันเอากระเป๋าไปนู่นแล้ว
เหลืองแดงร้อนแรง บอกมาเลยจะว่าไง หายไป สีเดียว บอกมาเลยไม่เข้าใจ เหลืองแดงร้อนแรงแล้วบอกมาเลยจะว่าไง หายไปสีเดียว บอกมาเลยไม่เข้าใจ